สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะมาแบ่งปันความประทับใจค่ะ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ แชมพูปิดผม
ขาว <chuckles>
ขาวนะคะตอนน้องอุ้ยก็ใช้ในเรื่องสีน้ำตาลนะ ใช้สีน้ำตาลคือจะบอกว่าผมอะนุ่มมากป้าต่อยจ๋าเป็นไงบ้างป้าต่อยใช้เองละ
สีดำค่ะ ปกติใช้สีดำนี่สนิทมาก แล้วผมนิ่มมากด้วย
นะคะ เป็นไงบ้างคะแบบความรู้สึกที่ใช้ครั้งแรก
แตกต่างกับที่เคยใช้ยี่ห้อประจำที่มันมีเคมี อันนี้มันนุ่มแล้วก็หอมมาก แล้วก็คือแบบไม่ระคายเคืองค่ะ ชอบ ชอบมาก
ว้าวนะคะ บอกได้เลยว่าวัยรุ่นก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะอะไรคะ สารสกัดทั้งหมดนั้นทำมาจากธรรมชาติ
ออร์แกนิกใช่ค่ะ
ใช่ไหมออร์แกนิกเลย แล้วที่ให้ในด้านของความเงาดำตรงนี้เรียกว่าตัวไข่มุกดำอ่าซึ่งเป็นสารสกัดนำเข้ามานะคะ มี argan oil มีข้าวลาย แล้วก็มีส่วนผสมของทองคำขาวด้วย ตัวนี้คุ้มมากๆ คุ้มจุกๆนะคะ จ่ายหลักร้อยนะคะ คุณภาพบอกเลยว่าเกินราคานะคะ ไปแล้วนะนะคะ ประทับใจไหมคะป้าต่อย
เยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอด <chuckles>
สุดยอดนะคะอวดผมว่าผมเราก็สวยเหมือนกัน
ผมเราก็สวยเหมือนกัน นี่ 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 <chuckles> บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย